ผมจะบอกว่า
อ่า
ของเล่นที่ที่น่าสงสารมากๆ สองสาม อย่างในช่วงที่ลาบูบูกำลังบูมเนี่ย
อ่ามันทำให้เรานึกถึง
ก็จะมี ตุ๊กตาบลาย
ครับ
แล้วก็อันนี้ที่ที่คนชอบเอามาแซะกัน
แบบริก แล้วก็เออ
เออแล้วก็มี Furby นี่แหละ
ที่เขาถามว่าเอ๊ะ Furby ที่คุณเคยซื้อมันไปอยู่ที่ไหน
เอออุ้ยแต่ว่าช่วงช่วงปี เจ็ดแปด ปีที่แล้วอ่ะที่ที่รุ่นก่อนหน้านี้ออกมาโหช่วงนั้นก็
ครับ ครับ
peak
อ่า
จากตัวละ สองพัน กว่าบาทไปเป็นตัว ห้าพัน หกพันน่ะ
อ่า
เพราะว่าโอ้โหช่วงนั้นก็คือซื้อกันแบบชำ
ถูกต้องแล้ว Furby เองนะครับเขาก็ไม่ได้หยุดนะคือเขาก็ออกรุ่นใหม่ๆออกมาซึ่งณปัจจุบันณตอนนี้คือรุ่นนี้
จริงๆอ่ะอ่ะพูดตรงๆถ้าถ้าคุณยายผมยังอยู่อ่ะ
อ่า
ผมอยากซื้อนะ
อ่า
ไปแบบไปเหมือนไปเป็นเพื่อนคนแก่นึกออกไหมเพราะว่าเออเขาก็นอนนั่งนั่งนอนนอนดูทีวีเขาก็เบื่อก็อาจจะมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมันเคยซื้อตุ๊กตาเป็ดอะที่มันกดแล้วมันจะร้องเพลงเนี่ยเขาก็จะชอบ
อ่า เออ อ่า อ่า อ่า
ไว้เป็นเพื่อนเวลาเรามาทำงาน
เออ เออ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 
หรืออะไรเงี้ยเวลาเขาเหงาเหงาอ่ะซึ่ง Furby รุ่นเนี้ยผมว่ามันมันมันตอบโจทย์ทั้งเด็กและก็กลุ่มผู้สูงวัย
ครับ
หรือคนทุกคนที่ชื่นชอบมันเพียงแต่ตอนนี้มันกระแสมันไม่มีเลยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นล่าสุดแต่ว่าในไทยเนี่ยเพิ่งจะมีอันเนี้ยเราอยู่กันที่ร้าน
อืม อืม
Smiley Angels
ครับ
นะครับอยู่ตรงข้ามเชสเตอร์กิลชั้นหนึ่งเดินเข้าประตูมาบางทีเจอเลยเพราะมันอยู่ขอบๆนะฮะ
อ่า อ่า ครับ
สามพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดบอกว่ามาจากภาคีสะพานเหล็กเนี่ยพี่เขาจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับยกเว้นบางชิ้นเท่านั้นเองจากที่ร้านนี้นะ
อ่า อ่าลองถามพี่เขาก่อนลองถามพี่ก่อนเออ
ถ้าเกิดคุณดูรายการเราอ่ะเออลองมาดูเพราะว่าเขาก็จะมีของเล่นเด็กอะไรต่างๆแบบเออนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยเฟอร์
ครับ
Furby เองก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับผม
นะครับผมเผื่อใครที่แบบว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกหรือว่าต้องการซื้อให้หลานให้อะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
อันนี้ดี Furby รุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างอ่ะมาดูด้านหลังรุ่นเก่าก็จะแบบบาบ้าบา บาบ้าบาใช่ป่ะ
อ่า
รุ่นนี้นี่เขาบอกว่าห้า unique command unlock the ultimate Furby friendship คือแบบ unique เนี่ย unique มันคืออะไรวะโดดเด่นเฉพาะตัว
อ่า
ค่าคำสั่งเฉพาะตัวที่แบบว่าคุณจะ unlock Furby ที่แบบเป็นเพื่อนน่ะนี่นี่
อ่า อ่า
เพื่อน
นี่นี่นี่
อ่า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 
แท้เฟอร์บี้
นี่
อ่าอ่า
นี่บนมือน้องเนี่ยน่ารัก
ครับผมครับผม
อ่าอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ่า
อ่า
ซึ่งห้า ห้า unique command ก็เริ่มจาก dance buddy
อ่าแน่นอน
อ่าก็จะ unlock เพลงที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
เต้นได้ด้วย
นะครับได้
อืมอืม
adorable dance move นะเต้นได้
อ่า
อ่า
อ่าอันที่สองก็คือ light show
อ่า
อ่าเสียงมาแล้วแสงต้องมา
อ่า เพราะที่ตัวเขาหูเขาจะมีแฝงมี
อ่า
ถูกต้องเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนแสงได้แล้วก็
ไฟ อ่า
react กับสัมผัสเราตอบสนองต่อสัมผัสของเรา
ครับ อ่า
อันที่สาม Talking Tom
น่า Talking Tom ไว้
Copycat
Copycat ครับผม
Talking Tom จริง
โอ๊ตหล่อมากโอ๊ตหล่อมาก
เออก็ว่ากันไป
โอ๊ตกระชีอีกแล้ว
ว่าย
แล้วก็ Discover เอ่อเนี่ยมันมี หก Hilarious Voice
ครับ
นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของเขา
อืม
Tell my fortune อันนี้
อ่ะกูว่าอันนี้ขายดี
อันนี้อับดุล
อ่า
อ่า
อ่า เป็นเรื่องของการดูดวง
ครับผมเขาจะบอกอนาคตเรา
ครับ อ่า
ว่าแบบเฮ้ยวันนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคร่าวๆคร่าวๆ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับผม
อ่าแต่เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
อ่าแล้วก็สุดท้าย Let Chill ก็จะมี
อืม
breathing exercise คือสัญลักษณ์เขาคือหยินหยางอ่ะเหมือนแบบกำหนดลมหายใจป่ะ
อ่า อืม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 
แบบปูด
ผมว่า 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 ผมว่าอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอุบายในการจะให้เด็กๆแบบว่าฝึกทำสมาธิ
อ่า
เออ
ใช่
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็แบบ positive expression ก็คือส่งเสริมความรู้สึกทางบวก
อ่า นะครับผมก็เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่
อ่า รุ่นใหม่รุ่นใหม่
ครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ นี่ที่ร้านเขาบอกว่า
มีหลายสีนะครับมีหลายสี
เขาบอกว่าโดยเฉพาะสีนี้ฮะเขาว่าสีนี้ไม่มีขายในบ้านเราเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ ที่ที่ร้านเอ่อ
โอ้อ๋อถึงว่านี่แพงกว่ากันสามร้อย
import เข้ามาเพื่อเพื่อที่นี่เลยนะครับ ก็จะเป็น
โอ้แล้วดูข้างกล่องมันสวยกว่ากันคุณ นี่
ก็พูดง่ายๆคือมันเป็นสีขน
นี่
คุณคุณดูที่สีขนได้
ใช
ก็คือ่ก็คือก็คือมันจะเป็นสีขนตามแบบนี้ เหมือนที่น้องถือ
เออ
สีมึงเลยอีกวันเนี้ย
เออโอ้สีชมพู
นะครับผมก็อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ชอบแล้วกันนะฮะ
เออ
สมมติสมมติว่าแบบว่าอุ้ยพี่มันต้องแบบสามพันแพงเลย
มันแพงไปพี่สามสี่พัน
เรามี size mini ฮะไซส์เล็กมาให้ด้วยครับ นี่ก็ออกใหม่เหมือนกันนะครับ นี่
เฟอร์บี้เฟอร์เบลต
ครับผม
นะแล้วเขาก็มีชื่อนะนี่เลิฟลีอันนี้เมโลอะไรเนี่ยเมโลนี
อ่า ซึ่งเขาจะมีทั้งหมดนะครับหก
ชื่อมันไทยจากเมโลนี
เขา เขาบอกว่าทั้งหมดเขาหมดทั้งหมดนะสำหรับไซส์เล็กจะมีทั้งหมดหกแบบด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถเป็นพวงกุญแจห้อยได้
อ่า ห้อยกระเป๋า
แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีภาษาที่ใช้เนี่ย Word รู้สึกว่ามีสี่สิบห้าเลยมั้งหรือว่าอะไรเนี่ย
พูดได้เด้อเนี่ยหรือว่าเป็นเพลง
ใช่ครับผม เออ เนี่ยฮะเขาเขียนเอาไว้นะครับ
ไม่แล้วแต่ละสีก็จะเพลงต่างกันด้วยนะเป็นจังหวะดนตรีที่แบบแตกต่างกันออกไป
ใช่แล้ว
เก้าร้อยเล่นได้เท่านี้สำหรับไซส์เล็กแต่ถ้าเกิดคนชอบไซส์ใหญ่อยากได้ว่ะอยากได้อ่ะคือมันเป็นของเล่นที่แบบอ่ะอันเนี้ยพูดตรงถ้าเกิดพูดถึง
ใช่นะครับสำหรับไซส์เล็กนะฮะ
way แบบตามเก็บความทรงจำเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยแม่งก็ความทรงจำในยุคเราเลยนะ
ใช
หลังห่ ลังจากทามากอตออกมาตอนนี้เฟอร์บี้ออกรุ่นแรกอ่ะ
อืม
โอ้โหทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนกัน
จริงจริงจริง
จริงในตอนนั้นอ่ะจริง
แล้วก็เขาพัฒนาตามยุคตามสมัยมาด้วยไง
ถูกถูกถูกทุก
เออ มันก็เลยแบบว่าเออน่า
ทุกอย่างมันก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปไม่ได้ไปสนใจมันเท่านั้นเองอะอย่างทุกวันนี้อะพูดตรงๆมีคนถามเหมือนกันโทษนะครับทุกวันนี้ตุ๊กตาบลายมันยังฮิตอยู่หรือเปล่าครับเฮ้ยมันก็ยังมีกลุ่มคนที่เขาเล่นที่เขารักคุณเคยไปเดินงาน
ใช่ อ่า
บี เจ ดี ไหมงานบอจอยดอที่แบบกลุ่มคนที่เล่นพวกนี้เขาเล่นกันจริงๆอ่ะ นั่นอ่ะคือเขาหาความรักขอ้งเขาเจอ
โอ ผมผม
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะพวกชุดพวกอะไรอ่ะพระเจ้าช่วยแพงกว่าที่ผมใส่อีกชุดตุ๊กตานะครับ
กำลังจะบอกว่าที่เคย
ของแท้
ที่เคยดังหรือว่าที่เคยฮิตอ่าขอโทษที่ต้องใช้คำนี้ว่าที่แบบว่าอ่าดาราหรือเซเลบเซเลบริตี้เนี่ยเขาเล่น
อืม
แล้วมันดังเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นแค่เหตุผลว่าพวกเขาเล่นนะแต่มันเป็นกระแสของ
อืม
global ที่เขาเล่นกันอยู่ที่พี่อิ๋วพูดถูกต้องเลยครับบลายนะทุกวันนี้ยังเล่นกันอยู่มีตัว
ถูก
rare item มีการหายากมีการแต่งหน้ามีการอะไรยังเล่นกันอยู่
ใช่
ผมจำได้ว่าผมไปดูคลิป ช่องไหนจำไม่ได้แล้วก็เป็นเป็นพี่แหม่มที่เล่นเอ่อเป็นต่อเขาเก็บเขายังเก็บสะสมอยู่
อืม ใช่
เออนะครับผมส่วนตัวแบบิกก็ยังอยู่ในลายของไอ้ทอยเขาอยู่นะครับ
คนเล่นเขาก็มีถูกต้องเขายังมีคนเก็บอยู่
เขาก็ยังมีของเขาอยู่เหมือนกัน เฟอร์บี้อันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะด้วยความเป็นเด็กจ๋าสูง
อืม
เออแล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกเป็นยุคสมัยเพราะเด็กจะต้องโตขึ้น
ใช่
อันนี้ก็อาจจะเป็นความทรงจำของเด็กรุ่นแต่ละรุ่น
ใช่
นะครับเพราะอันนี้ก็คือรุ่นใหม่นั่นเองนะฮะ
อืม
เออมันอารมณ์อารมณ์อารมณ์มันก็อาจจะไม่ถึงกับขั้นต่างแต่ว่าความรู้สึกผมนะมันเปรียบเปรียบเปรียบความรู้สึกผมนะมันเหมือนไอ้นี่ไอ้รุ่นฉลองยี่สิบปียี่สิบห้าปีไอ้ ดิจิไว
อ่า
ให้เรากลับไปนั่งคิดถึงและเล่นได้ใหม่แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่
ใช่ แต่นี่มันก็พัฒนาขึ้นเนาะ
ใช่ถูกต้องนะฮะ
ก็อย่างก็อย่างที่บอกเพราะว่าบางอย่างอะไรที่เราคิดว่าแบบเฮ้ยเขาเลิกฮิตแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มคนที่เขาเล่นของเขาอยู่เสมอนั่นแหละอ่าอย่างคนที่เขาหาความรักของเขาเจอนะครับ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ ให้ทางลูกสาวให้ทางลูกสาวต่อไปทางฝั่งคุณพ่อ
อ่า อ่า
อ่านี่
ก่อนจะดูว่าเซียโตคว้าของชายแท้อะไรมานะครับ ก็แน่นอนฝากสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Advice เหมือนเดิมกับโค้ด Necross ที่เวลาคุณกรอกก่อนกดชำระเงิน เวลาซื้อสินค้า ไอ ที ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เนี่ย คุณจะได้ส่วนลดพิเศษไปเลยสำหรับสินค้าที่ไม่ร่วมโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
ดูดิฝั่งคุณซื้อได้สองกล่อง
เออ
<laughs> ดูราคา
เอง
นี่ครับ
พันเจ็ดห้าสิบแต่ว่าเอาจริงนะสิ่งที่สะดุดตาเนี่ยคือริวคุณริวหน้าหวานมากเซียนทำไมริวหน้าหวานขนาดนี้อ่ะเหมือนไม่ได้มาเตรียมตัวมาต่อยตีอ่ะจริง
ครับผม เออ มันเขาได้เขา เขาเอาเขาเอา artwork ของ Street น่าจะ Street สองอ่ะอ่าเดี๋ยวถือถือก่อน Street สอง
ไหนไหนไหนดูสิ มีไหมมีไหม
อ๋อเออใช่ใช่
เออว่ะเออว่ะก็คล้ายเลยมึง
เออว่ะ
คล้ายเลย
ริวตึงโบอันเนี้ย
ตอนหนุ่มตอนเขาหนุ่มตอนนี้กลายเป็น
อ่าโอเคโอเค
อ่า
ฤาษีชีไพรโยคีอะไรไปแล้วก็ไม่รู้
อ่าซึ่งซึ่งตอนนี้นะฮะเขาเขาออกมาตอนนี้ที่หลังกล่องอ่ะเขาบอกว่าเขามีอยู่สองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันลีโอนาร์โดกับริวแล้วก็ไมเคิลแองเจโลกับชุลี
อ่า
ซึ่งอันนี้นะครับเขาได้อิทธิพลมาเพราะว่าฉลองครบรอบสามสิบห้าปี Street Fighter แล้วก็เขาทั้งคู่อยู่ในยุคพิกเซลเหมือนกัน
อืม
อ่าแล้วก็อันนี้เขาก็เลยเอามาเป็นกิมมิคเป็นตู้ของ Street Fighter
เฮ้ย หน้าชุลี
เอ่อ artwork เป็นตู้ Street Fighter เห็นไหมฮะ อ่าแล้วเขาเขาพยายามตัดลายเส้นให้ให้ให้ตัวเป็นตัวการ์ตูนเพราะว่าจริงๆแล้วนี่นะฮะในภาพ artwork นี้ที่เขาตัดมามันเป็นเกม สิบหก บิตด้วยกันทั้งคู่
อืมแต่มันมีเกมนี้จริงๆใช่ไหมวะ
เออ ไม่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 อันนี้อันนี้คือ
ไม่มี
Street Fighter ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าเต่านินจาภาคตะลุยด่าน
ตะลุยด่าน อ๋อเอาพิกเซลเหมือนกันมาตัดเข้าด้วยกัน
ใช่ใช่ครับแล้วเขาก็มาทำเป็นอันนี้ให้เราเก็บสะสมเล่นนะฮะ
แต่จากที่ spoil เนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีสี่เซตสี่คู่นะครับก็นี่ตามนี้เลย
อ่าแต่แต่แต่ตอนนี้บอกแค่สองคู่
ตามนี้เลย
ใช่ฮะ
อ่าอย่างไมเคิลแองเจโลก็จะคู่กับเคน
ครับผม
นะครับอ่า ราฟาเอลก็จะคู่กับกิลหรือกาย
ครับ
เออว่ะเออ
ใช่เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันสีเหลืองอะ
เนี่ยกระบองสองท่อนไง
เออว่ะ
อันนี้ก็ราฟาเอลแล้วนี่ก็ดอนนาเทลโลกับชุลีก็ที่เมื่อกี้เซียนถือไป
ใช่ฮะ เออ ใช่นะครับผมและอันนี้ว่า collab กันฮาแล้วนี่ดีกว่าฮะ นี่
เฮ้ยอะไรวะนี่เกมอะไรอ่ะอ๋อคอปบะไค
ครับผมอ่าเป็นเอ่ออันนี้อันนี้จะเป็นคู่ของเอ่อไมเคิลแองเจโลใช่ไหมฮะ
อ่ากับแดเนียล
แดเนียลนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนี่ฮะเขามี
มีสี่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
เออเป็นการ collab ที่ฮานะเอาจริงสามพันสองร้อยห้าสิบนะครับก็ได้แจ้งว่ามาจากภาคีสะพานเหล็กก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
อ่า ครับผม เชี่ยเท่
แต่เอาจริงนะ Furby นี่ สามพันเก้าร้อย นี่แจ้งโค้ดนี่เหลือ สามพันห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
เองนะ
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจพี่เขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับก็ลองมาเยี่ยมเยียนแวะเวียนดูได้สำหรับใครที่มีน้องๆหนูๆนะรวมถึงแบบของเล่น
อุ้ย
ชายแท้เนี่ย
จะจะจะบอกว่าจะบอกว่าสัปดาห์ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ
ทำไมฮะ
เป็นสัปดาห์สรรเสริญเมกาตรอน
ทำไมวะ
นี่นี่ไอตัว Legacy ที่เคยคุยกัน อ่าแต่ตอนเนี้ยตัวเนี้ยกลายเป็นของเอ่อตัว Beast Wars ที่ สามร่างรวมกันเป็นหนึ่ง
อืม
ไดโนเสาร์สามตัว รวมกันเป็นเมกาตรอนนะฮะนี่
อ๋อ
เออ
มีคอยาวมีนกมีทีเล็ก
ใช่ใช่ครับผมงงเหมือนกันว่าโอ้โหมายังไงท่าไหนทุกทีจะเป็นแบบว่าไดโนเสาร์ตัวเดียวก็คือเป็นอ่าทีเล็กแปลงร่างเป็นไอ้นี่ไปเลยถูกป่ะเออแต่อันนี้ รวมกันนะฮะ
คุณผู้ชมอาจจะหลายๆคนอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยทำไมสีมันมันนีออนมันดูแบบมันการ์ตูนการ์ตูนทำไมมัน
ครับครับครับ
ดูไม่เรียวเนี่ยเนี่ยคอยาวสีเขียวนกสีแดงอย่างเงี้ย
อ่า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 
ผมว่าการเก็บเฉดสีแบบเนี้ย
อืม
สำหรับงานพวกฝรั่งฝั่งยุโรปนะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณไปดูกลุ่ม collector ฝรั่งที่เขาเก็บกันนะ
อ่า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 
แล้วพวกนั้นจัดบ้านนะ
ครับ
ไอ้สีพวกนี้แหละแม่งทำให้โคตรสวยเลยคุณ
มันมันจะมันจะหลุดออกมาจากสีพื้น ของเขา
ใช่ ใช่แล้วมันสวยจริงแล้วเวลามันอยู่ด้วยกันเยอะๆนะโหมันจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย
ใช่ใช่ โดดเด่น
ใครที่ยังไม่เคยอยู่กลุ่ม
ใช่
collector ฝรั่งต่างต่างประเทศอ่ะ
ครับ อืม
ลองไปหาดูผมว่าหาไม่ยาก
ใช่
แล้วในนั้นน่ะโหคนเขาจะน่ารักมากจริงๆจริง
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นของใหม่อันนี้คือของใหม่เพราะว่ามันเป็นของเอ่อตัว Legends ใช่ป่ะเอ้ย Legacy ขอโทษ Legacy Legacy มันเป็นมันเป็นลายใหม่อันนี้บอกเลยว่าเท่มาก
เลกาซี่ เลกาซี่ อืม
เพราะมันคือรวมแบบว่า แก๊งเลยครับใช่ครับผมเพราะมือมือขวา
แก๊ง ซาวเวฟซาวเวิร์ฟ
มือซ้ายมือขวาใช่ครับใช้ชื่อซีรีส์ว่า Dramatic Capture Series นะฮะซึ่งอันนี้คือซีรีส์ที่แน่นอนนะครับมีตัวของเมกาทรอน นั่งอยู่บนบัลลังก์ฮะอันเนี้ยให้มาด้วย
ให้พลังมาด้วย
ใช่ครับแล้วก็แน่นอนครับ Shockwave แล้วก็ Soundwave อยู่กับเขาอ่า
อ่า มีเลเซอร์บีก
เออเลเซอร์บีเนี่ยอันเนี้ยเห็นทางพี่เขาบอกมาบอกว่าเออมันอาจจะแบบอยู่ในชุดนี้
ปกติซาวเวฟมันเป็นหมานี่เนาะใช่ไหม
คะ
เทปมันอะ
ใช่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 แต่คราวนี้มันก็แล้วเออมันมันจะมีแล้วแต่ตัวแล้วแล้วแต่ของที่จะแถมใส่เข้าไป
อ่าอันนี้เป็นเลเซอร์บีก
อ่าใช่ครับผมแล้วก็แน่นอนครับแปลงร่างได้ อ่าอันนี้แปลงเป็นเครื่องเทปแปลงเป็นยานแปลงเป็นรถถังนั่นเองนะฮะอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แน่นอนว่ามันน่าสนใจเพราะทาคาระโทมี่เป็นคนทำให้เองนะครับ
เออ สี่พันสี่
ใช่กล่องมันเริ่มเลย
เท่า Furby เลย
เอออุ้ย อ้าวครับผมครับผมก็ของคุณพ่อของคุณพ่อ
ก็เลือกเสพเลือกเสพเออเลือกเสพ
ก็ของคุณพ่อของคุณพ่อก็ลองดูนะฮะ ได้ฮะได้ฮะได้ฮะโอเคครับ